สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมวันนี้นะครับผมได้ SMS ตัวหนึ่งนะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมเขาก็จะส่งมาว่าตั้งแต่วันที่ 5 มีนานะครับผม 2564 นะครับผมถึง 31 ธันวา 2564 นะครับการส่ง SMS นะครับและ MMS นะครับจะมีค่าบริการเนี่ยอัตราเดียวนะครับผม 3 บาทต่อข้อความนะครับยังไม่รวมภาษีนะครับผม เขาส่งมาแบบนี้นะครับผมเห็นข้อความนี้แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็เลยจะมา เล่าสู่กันฟังนะครับผมว่าข้อดีข้อเสียของเจ้า SMS เนี่ยนะครับผมมันมีดีอะไรบ้างนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยมันก็เข้าสู่ยุค 5G แล้วนะครับผมแต่ SMS เนี่ยยังมีราคาที่ค่อนข้างจะแพงอยู่ข้อความละ 3 บาทไงเป็นอย่างนั้นได้นะครับผมวันนี้เราลองมาคุยกันดีกว่านะครับ SMS นะครับผมมันจะเป็นการส่งโดยเครือข่ายนะครับผมมันไม่ใช่ส่งแบบอินเทอร์เน็ตนะครับเหมือนทุกวันนี้นะครับผมอย่างเช่นส่งทาง LINE ส่งทาง Messenger Facebook อะไรพวกนี้นะครับอันนั้นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการส่งต่อนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันใช้เครือข่ายเขาครับการใช้เครือข่ายของเขาเนี่ยเขาก็จะมีต้นทุนในการทำในการรับส่งสัญญาณนั่นเองนะครับผมมันก็เลยมีอัตราเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับผมแต่ว่าซิม True นะครับหรือว่าซิมอื่นๆเนี่ยมันจะมีอัตราการส่ง SMS เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมบางซิมก็จะมีอัตราการส่ง SMS เนี่ย2 บาท MMS 5 บาทอะไรพวกนี้นะครับผมแต่หลังจากวันที่ 5 มีนาเป็นต้นไปนะครับ SMS การส่ง SMS นะครับก็จะมีอัตราเดียวนั่นเองนะครับผมแล้ว SMS มันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับผมก็อันดับแรกเลยนะครับผมมันก็จะมีดีตรงที่ว่า เวลาเราไปท่องเที่ยวนะครับผมไปที่ภูเขาไปบนดอยนะครับอย่างเช่นไป เที่ยวแถวเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนอะไรพวกนี้นะครับที่มัน ไม่ค่อยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสักเท่าไหร่นะครับผมพอเราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยการส่งข้อความต่างๆนานานะครับก็จะมีปัญหานั่นเองนะครับต้องใช้วิธีการโทรอย่างเดียวนะบางทีก็ไม่อยากจะโทรอยากแค่ส่งข้อความไปบอกเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับผมการส่ง SMS ตอนไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใดๆเลยนะครับก็จึงเป็นประโยชน์ณช่วงเวลานั้นๆนั่นเองนะครับผมเพราะว่า การส่ง SMS เนี่ยมันไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันใช้เครือข่ายเหมือนเราโทรออกนั่นแหละครับเราใช้เครือข่ายซึ่งถ้าใครใช้เครือข่าย True นะครับผมก็จะมีข้อดีตรงนี้ครับผมตรงที่ว่าเราสามารถเข้าไปที่แอป True ID ได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปที่คำว่า True Bonus นะครับนี่มันจะมีคำว่า True Bonus อยู่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะมี ฟังก์ชันฟรีให้เราเลือกใช้งานกันนะครับผมก็จะมีเน็ตฟรี 24 ชั่วโมงโทรฟรี 30 นาทีนะครับ SMS รายเดือน SMS เติมเงินนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าโทรฟรี 30 นาทีเนี่ยก็จะเป็นโทรหา True ด้วยกันนะครับ30 นาทีถ้าเป็นเน็ตฟรีเนี่ยก็จะได้แค่ 320 เมกะไบต์นะครับ1วันนะแล้วก็เป็น SMS นะครับผมนี่ได้ 50 ข้อความนั่นเองนะครับข้อดีของมันก็คือเวลาเราไปสถานที่ที่คิดว่าสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีเนี่ยเราก็สามารถมารับ SMS ฟรีตรงนี้ได้นะครับ50 ข้อความนะครับผมว่าเราไปสถานที่นั้นสถานที่นี้นะครับผมที่มันอับสัญญาณนะสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีนะครับแต่เราก็ยังสามารถส่ง SMS แบบฟรีๆได้ 50 ข้อความนะครับผมถ้าเราไม่กดรับสิทธิ์ตรงนี้นะครับผมมันก็ เวลาเราส่งข้อความเนี่ยมันก็จะเสียเงินครั้งละ3บาทนั่นเองนะครับผมมันก็จะแพงมากๆนะครับ10ข้อความก็30 บาทแล้วนะครับผมอันนี้จึงมีประโยชน์ณช่วงเวลานั้นๆเลยนะครับช่วงเวลาที่อับสัญญาณนั่นเองนะครับผมเวลาเราไปเที่ยวนะครับผมไม่ว่าจะไปลงใต้ลงเหนือขึ้นเหนือลงใต้อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็อย่าลืมกดรับ SMS ฟรีตรงนี้ด้วยนะครับผมมันต้องมีการเติมเงินสะสมเนี่ย100 บาทขึ้นไปนะครับถึงจะได้ของฟรี ใน True ID ตรงนี้มานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีการเติมเงินสะสมอะไรเลยนะครับผมเราก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับผมก็จะมี2ตัวให้เลือกสมัครกันนะครับตัวแรกเลยก็คือ SMS นะครับ15 บาทได้10ข้อความนะครับสามารถได้ส่ง SMS เนี่ยได้10ข้อความนั่นเองนะครับผมกดสมัครตามนี้เลยนะครับผมกดดอกจาน900ดอกจาน9918สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับก็จะเป็นการสมัครโปร SMS ส่งข้อความได้10ข้อความนั่นเองนะครับเอาไว้เป็นกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับผมสามารถใช้งานได้30วันเลยนะ30วันนี้จะส่งเมื่อไหร่ก็ได้นะครับใช้ได้30วัน15บาทถ้าเรารู้ตัวนะว่าเราไป สถานที่ที่รู้ว่าเฮ้ยไอตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีสัญญาณแน่นอนก็ติดเอาไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะครับผมมาดูอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น SMS 30 วันนะครับ30 บาทได้60ข้อความนะครับผมอันนี้ได้60ข้อความเลยนะครับก็กดดอกจัน900ดอกจัน9919สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับก็จะเป็นการส่ง SMS 60 ข้อความ ได้ภายใน30 วันนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผมไม่จำเป็นต้องสมัครทุกๆเดือนนะครับเอาแค่เวลาเราไปท่องเที่ยวเวลาเรารู้ตัวว่าเราไปไอ้ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สมัครตรงนี้เอาไว้นะครับ อาจจะมีประโยชน์ หรือใคร ที่มีการเติมเงินสะสมทุกๆเดือน เราเติมเงินเกินอยู่แล้วนะครับ เกิน 100 บาทอยู่แล้ว ก็ไปเอาของฟรีได้ที่แอป True ID SMS ฟรีนั่นเองนะครับ SMS ฟรีโทรฟรีอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ส่วนข้อเสียของ SMS นั่นก็คือมันแพงนั่นเองนะครับผมก็คงไม่มีอะไรนะครับ แล้วมันแพงมากๆเลย แล้วบางทีเนี่ยอาจจะมี SMS แปลกปลอมมานะครับ มา ส่งมาทางข้อความเราเป็นลิงก์อะไรต่างๆนะครับ แล้วเราเผลอนะครับไปกดจิ้มลิงก์มันเสร็จโจรทันทีเลยนะครับ ผมก็จะเป็นการสมัคร SMS หักค่าบริการของเราทุกๆวันนะครับ เงินเราก็จะหายในซิมทุกๆวันนะครับ ทางที่ดีเราก็กดดอกจัน 137 แล้วโทรออกนะครับ แล้วก็กด 4 นะ มันก็จะยกเลิก SMS กวนใจ SMS คิดค่าบริการต่างๆนะครับผมออกไปนั่นเองนะครับผม ก็นานๆกดทีก็ได้ครับ 2-3 เดือนกดสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ1ดอกจัน137นะครับผมก็ป้องกันเอาไว้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกหลานของเราเอาโทรศัพท์เราไปเล่นนะครับ แล้วก็ไปจิ้มจิ้มจิ้มอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่ SMS แปลกปลอมที่มันส่งมาที่ไม่ใช่จากผู้ให้บริการเรานะครับ ก็อาจจะถูกคิดค่าบริการได้นั่นเองนะครับผมก็มาอัปเดตกันครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมว่าตั้งแต่วันที่ 5 มีนาเป็นต้นไปนะครับ การส่ง SMS และ MMS นะครับผมก็จะมีค่าบริการเนี่ยอัตราเดียวนะครับ 3 บาทต่อข้อความยังไม่รวมภาษีนั่นเองนะครับผมก็ save เก็บเอาไว้ในมือถือนะครับ สักวันหนึ่งอาจจะมีประโยชน์ก็เป็นไปได้นะครับผมลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ยา อู Subscribe Subscribe อย่าลืมละอย่าลืมละอู